ครับแล้วก็คันนี้นะครับเป็นตัวตอนเดียวครับผมให้ดูกระบะท้ายของเขาครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าใครที่นำรถไปใช้ในเชิงพาณิชย์ครับกระบะท้ายของเขาเนี่ยโอ้โหกว้างมากนะครับ ผมบอกเลยกว้างมากนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูด้านในครับ ด้านในคันนี้ครับเป็นตัวตอนเดียวแต่ว่าใครที่กำลังมองตอนเดียว 4x4 แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ครับต้องบอกเลยว่าแนะนำคันนี้เลยนะครับนี่เป็นตัวตอนเดียว 4x4 เกียร์ออโต้ครับมีจอให้ด้วยนะครับ แล้วก็กุญแจของเขาครับเป็นแบบบิดสตาร์ทนะครับกุญแจมี2ดอกให้แบบนี้นะครับ นะครับ อันนี้เป็นตัวตอนเดียวครับ ซึ่งตอนเดียวเราพาชมนะครับเดี๋ยวเราจะพาชมทั้งเกียร์ออโต้แล้วก็ เกียร์ธรรมดานะครับ เดี๋ยวเราไปดูเกียร์ธรรมดากันบ้างครับในตัวตอนเดียวครับ แล้วก็คันนี้ครับซึ่งเป็นตัวตอนเดียว คันนี้เป็นตัว 4 wheel เหมือนกันครับตัวขับเคลื่อน4ล้อเหมือนกันแต่คันนี้นะครับเป็นเกียร์ธรรมดานั่นเองนะครับ เกียร์ธรรมดา นะครับหลายคนอาจจะสงสัยรูปแบบของหัวเกียร์ว่าเอ๊ะทำไมเป็นแบบนี้นะครับ คันนี้นะครับเป็นเกียร์ธรรมดาแบบ6 สปีดนะครับเกียร์ถอยก็อยู่ใกล้ๆกับเกียร์1เหมือนเดิมนะครับแต่วิธีการที่จะ เข้าเกียร์ถอยนะครับมีเพิ่มขึ้นมาก็คือนะครับจับแบบนี้ครับ ใช้2นิ้วด้านล่างนะครับ2นิ้วกลางนะครับ ดึงขึ้นแบบนี้ครับกดหัวเกียร์แล้วก็ดึงขึ้นแล้วก็ผลักไปให้สุดครับนี่มันจะมีล็อกของมันอยู่นะครับ ผลักไปให้สุดถ้าเราไม่ได้จับตัวล็อกข้างล่างนะครับเราแค่ผลักไปเนี่ยมันจะเป็นเกียร์หนึ่งคือมันจะสั้นกว่านะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าเราจับตัวนี้ครับดันขึ้นแล้วก็ผลักไปจะยาวกว่านั่นเองนะครับการเข้าเกียร์ถอยของไทรทันตอนเดียวเกียร์ธรรมดานะครับตัวโมเดลปี 2024 นั่นเองนะครับ นี่ก็ เอามารีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับตัวตอนเดียว นี่ครับ